คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ Error ที่เกิดขึ้นที่ Google Tag Manager นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องคุณภาพของคอนเทนเนอร์อยู่ ให้เรากดเข้าไปดู 1 issue นะครับ อันนี้มีการขึ้นสีส้มเข้มๆนะครับ เขาบอกว่าจำเป็นมากๆที่จะต้องเข้ามาดูนะครับ เขาบอกว่าบางเพจของเราเนี่ยมันไม่ได้ติดแท็กตัว GTM นะครับ ดังนั้นให้เราเข้าไปดูหน้าที่มันไม่ได้ติดแท็กครับ จะเห็นว่ามีหน้าที่ผ่านการติดแท็กแล้ว 850 หน้านะครับ แล้วก็มี 67 หน้าที่ยังไม่ติดแท็กนะครับ เรามาดูข้อมูลนะครับ เขาบอกว่าเพจนี้นะครับ ถูกทำเครื่องหมายว่าไม่มีแท็กนะครับ การที่เพจจะถูกทำเครื่องหมายว่าไม่ได้ติดแท็กจะเกิดขึ้น 2 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือคุณเพิ่งจะ add Google Tag ไปที่เว็บไซต์แต่ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ กรณีที่ 2 ก็คือ Google Tag ไม่ได้ทำงานหรือว่าตรวจสอบไม่ได้ แล้วก็แนะนำวิธีการแก้ก็คือว่าให้ใช้ Tag Assistant เพื่อที่จะ detect ตัว Google Tag Page ถ้าเกิดมันพบคำว่า suggest ก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ อย่างหน้านี้ฮะ เราจะทำการใช้ตัว Google Tag Assistant ในการเปิดครับ ผมจะกดเปิด Tag Assistant นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า Tag จะพบไหมครับที่หน้านี้ โอเค อันนี้ถือว่าพบ Google Tag เรียบร้อยแล้วนะครับ เอานี้ไอตัวนี้มันยังขึ้น suggest อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกดปิดหน้านี้ไปนะครับ refresh แล้วก็กดเข้ามาดูครับ มันจะเหลือ 66 ไหมเหลือ 66 แล้วนะครับ แสดงว่าทำได้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะทำอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือมาหน้าที่มีปัญหาครับ แล้วก็กด Open Tag Assistant นะครับ โอเค ตอนนี้มี Google Tag พบอยู่ 2 จุดนะครับ อันนี้กลับมานะฮะ อันนี้ที่มันลงท้ายด้วย 5 นะครับ เดี๋ยวผมปิดไป แล้วลอง refresh หน้าจอ 1 ที แล้วก็กดเข้าไปดู issue นะครับ see Untagged page เหลือ 65 แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมานั่งไล่นะครับทำไปให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะลองทำอีกอันหนึ่งครับ อันนี้ลงท้ายด้วย 4 นะครับ จาก 65 ต้องเหลือ 64 นะครับ เดี๋ยวผมกดเชื่อมต่อด้วย Google Tag Assistant ครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ไหนดูซิโอเค Advanced Digital Marketing รุ่นที่ 4 เข้าไป ไหนลอง refresh ตรงนี้เลย จะได้ไหมอ๋อ โอเค ต้องเข้ามาที่ issue C untag โอเคเหลือ 64 ครับ อันนี้ก็ต้องนั่งไล่ทำจนหมดนะครับ โอ้โห เยอะมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทำหมดนะครับ ถ้าทำหมดนะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ นี่เมื่อกี้ ผมได้ทำอีกเว็บหนึ่งไปแล้วครับ มันจะขึ้น Container Quality Excellent นะครับ อย่างเนี้ย ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยก็คือไม่มี issue อะไรนะครับ No issue detect container กำลังส่งข้อมูล แสดงว่าถ้าขึ้นสีเขียวถือว่าโอเค แต่ถ้าเว็บอื่นๆนะครับ เดี๋ยวดูเว็บอื่นๆ อย่างตัวนี้ครับ สีแดงเลย Urgent เลย แสดงว่าหนักมากเลยนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ได้ติด Tag Manager เลย Stop sending data นะครับ อันนี้ไม่มีข้อมูลมาเลยนะครับ เราลองดูตัวนี้แล้วกัน อันนี้ excellent นะครับ โอเค ถ้ามันขึ้น excellent นี่คือ ถือว่าไม่มี issue แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ